บอนสีลูกไม้แดงหลังจากฝนตกละอองน้ำฝนติดอยู่ที่ใบทำให้มองดูแล้วสดชื่น ชื่อนี้ต้องมีไว้นะคะ ปักไว้ที่โคนต้น เพราะเวลาผ่านไปนานหลายๆวัน บางครั้งเราอาจจะหลงลืมว่าชื่อต้นอะไรกันแน่นะ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายต้นค่ะ ที่จำชื่อไม่ได้ว่าต้นนี้ชื่อว่าอะไร นี้มีลักษณะโดดเด่นเฉพาะตัว <laughs> มีลวดลายนะคะ จะจำได้ค่ะ บอนสี เสือพราน เสือพรานนะคะ ไม่ใช่ทหารพราน อุ๊ย ยุงกัด ดูสิ ดูสิ เดี๋ยวก็มีการฆ่ากันหรอก
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ไม่ได้เอาหน้าออกกล้องนะคะ แต่ว่าคงคุ้นเคยกับย่าย่าแล้วนะคะ คนที่ติดตามช่องย่าย่าอยู่เป็นประจำ ที่ไม่ได้เอาหน้าออกกล้อง เพราะความรีบร้อนค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายหน้าตาตัวเองนะคะ เอ่อ นี่ต้นบอนสีที่อยู่ข้างๆบ้านนะคะ วันนี้มีฝนตกตลอดทั้งวัน แต่ตกไม่มากนะคะ ตกเล็กๆน้อยๆ แต่เราก็ไม่สามารถออกมาทำงานกลางแจ้งได้ เพราะว่าหากเราเปียกชุ่มเกินไปอาจจะไม่สบายได้นะคะ ต้องดูแลตัวเอง เพราะว่าเป็นผู้ <laughs> ผู้อาวุโสค่ะ ผู้อาวุโสก็ร่างกายจะอ่อนแอกว่าคนทั่วไปเป็นธรรมดานะคะ เอ่อ จึงมาถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่มีเพื่อน เพื่อนคือป้องกันยุงค่ะ แต่ไม่วายนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้จุดยากันยุงนะคะ ตอนต้นคลิปยุงจึงมากัดที่หลังมือ คงจะมาขอเลือดนะคะ แต่เราก็ไม่อยากบริจาคเลือดแบบนี้นะคะ เพราะจะทำให้เรานี้ไม่สบายและสามารถติดโรคต่างๆจากยุงได้ค่ะ จึงพาเพื่อนๆเดินชมสวนนิดนึงนะคะ ตอนเย็นๆใกล้ค่ำเกือบค่ำแล้วค่ะ ควันที่เห็นอยู่นี้คือควันจากธูปกันยุงนะคะ ยากันยุง ก็พยายามไม่ให้ตัวเองอยู่ใต้ลมค่ะ อย่างน้อยก็ไล่ยุงไปที่อื่น ก็จะได้เดินได้อย่างสบายๆหน่อย เพราะหลังจากฝนตกอากาศจะสดชื่น พาเพื่อนๆชมต้นไม้นะคะ ต้นไม้หลายชนิดยังคงสวยงามเหมือนเดิมค่ะ สวยงามและอยู่เต็มสวน เอ่อ จะทำให้สวนร่มรื่นตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะต้นไม้พวกนี้เป็นไม้ร่มรำไร ซึ่งไม่ต้องการน้ำมากนัก แต่เมื่อฝนตกเขาก็จะมีความสดชื่นยิ่งขึ้นค่ะ แต่ปกติเราก็ไม่ได้รดน้ำทุกวันนะคะ อาจจะรดวันเว้นวัน หรือวันเว้นสองวัน แล้วแต่สภาพอากาศ ช่วงนี้ย่าย่าก็จะไปใช้เวลาส่วนมากอยู่กับต้นเยลลี่ ต้นผักกูด และต้นกุยช่ายนะคะ เอ่อ ไม้ร่มรำไร ไม้มงคลเหล่านี้ จึงวางอยู่เฉยๆ แต่ก็เดินชมทุกวันค่ะ เพราะต้นไม้เหล่านี้เขาก็มีความสวยงามเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเราเดินชมเหมือนเขาจะรับรู้นะคะ ว่าเราก็ยังดูแลเขาอยู่ค่ะ เขาก็มีความสวยงามเหมือนเดิม เพียงแต่ย่าย่าไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ช่วงหลังนี้ย่าย่าไม่ได้ส่งไม่ได้ลงคลิปยาวหลายๆคลิปต่อเนื่องกันนะคะ ก็คงลงคลิปสั้นๆ หรือ short นะคะ ลง short เพราะว่าเวลาที่จำกัดการลง short ก็คือเวลาหนึ่งนาที ก็จะทำได้อย่างรวดเร็ว ยังคงคิดถึงเพื่อนเก่าทุกคนนะคะ ในบรรยากาศเก่าๆที่เราเติบโตมาด้วยกัน และเพื่อนใหม่ๆที่แวะเวียนมาชมช่องค่ะยาย่าก็ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย